สวัสดีครับสำหรับคนที่บังเอิญมาเจอคลิปนี้บังเอิญมาเจอช่องนี้เมื่อไหร่ตอนไหนก็ตามก็เป็น Divine Guidance ถึง Energy ของคุณนะตอนนั้นนะครับ คุณมี Inner Peace มี Two of Wands Ace of Wands Ace of Coins นะครับ Sunstone Empowerment I am Empower in all area of my life แล้วก็ Butterfly Spirit Transformation ซึ่งสวยมากๆนะครับ นั่นแสดงว่าคนที่มาเจอ พลังงานของคุณเต็มมากๆ พลังงานของคุณสมบูรณ์มากๆ เป็นพลังงานของการขับเคลื่อน เป็น energy ของการเคลื่อนตัว เป็น energy ของ passion เป็น energy ของ แรงบันดาลใจนะครับ การทำตามเป้าหมายให้สำเร็จก็ได้นะครับ มันมาจากพลังงานของตัวคุณภายในเหมือนจิตวิญญาณของคุณ เหมือนพลังงานภายในของคุณกำลังกระตุ้นคุณให้ action อะไรบางอย่าง เพื่อชีวิตของคุณที่ดีขึ้น เพื่ออนาคตของคุณที่ดีขึ้นนะครับ ถ้าคุณมีการตัดสินใจ หรือมีการเลือก หรือมีเส้นทาง หรือมีความฝัน หรือมีเป้าหมายอะไรที่คุณอยากจะทำผมมองว่า มันเป็นจังหวะที่ดีที่คุณควรตามเป้าหมายของคุณนะครับ เพราะว่า พลังงานข้างในของคุณนะครับ น่าจะกำลังบอกอะไรกับคุณอยู่นะครับ หรือสัญชาตญาณอะไรต่างๆ ตรงนี้น่าจะคอยขับเคลื่อนคุณอยู่ ถ้าคุณ มีเป้าหมายนะครับ ลุยเต็มที่นะครับ ลุยในงาน ลุยในการใช้ชีวิตของคุณให้เต็มที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้กลับมานั้น ผมว่ามันคุ้มค่ากับที่คุณลงแรงลงทุนไปนะครับ แล้วก็ Butterfly Spirit มา Transformation is Beauty เนี่ย หลายๆคนอาจจะเจอการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น ในสถานการณ์ต่างๆ ก็ได้นะครับ แต่ในการเปลี่ยนแปลงเหมือนจักรวาลหรือไพ่ใบนี้หมายเลข 11 ด้วยซึ่งเป็น Angel Number นะครับ มันในการเปลี่ยนแปลงทุกๆครั้งครับ มันมีสิ่งสวยงามเสมอเกิดขึ้นนะครับ ให้คุณลองมองว่าทุกๆ ครั้งที่คุณต้องจบสิ่งใดสิ่งหนึ่งไปนะครับแล้วเริ่มต้นใหม่สิ่งใดสิ่งหนึ่งเนี่ยมันคือการที่คุณเหมือน death and rebirth นะครับคือการจบอย่างหนึ่งแล้วเริ่มต้นใหม่อีกอย่างหนึ่งมันย่อมมีสิ่งดีๆเข้ามาอยู่เสมอ มันทำให้คุณได้มีโอกาสอีกครั้ง มันเปรียบเสมือนว่า ตัวคุณมีโอกาสเสมอนะครับในการเริ่มต้นชีวิตใหม่อยู่ที่คุณต้องเชื่อ สัญชาตญาณของคุณต้องเชื่อมั่นในตัวเอง ต้องเห็นคุณค่าในตัวเองให้ได้นะครับ ผมมองว่าคุณลุยในตัวเองให้เต็มที่จักรวาลหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขา ให้สิ่งนั้นกลับมาอยู่เสมอ มันเป็นเรื่องของกฎแรงดึงดูดนะครับ คุณ action แบบไหนลงไป คุณคิดสิ่งไหนลงไปนะครับ ที่มันเป็นพลังงานดีๆ มันเป็น energy ดีๆ เนี่ย จักรวาลเขาส่งมาให้เสมอนะครับ มันเป็นความยุติธรรมของพลังงานของจักรวาลอยู่แล้วนะครับ ในโลกนี้มีความยุติธรรมอยู่เสมอนะครับ ก็น่าจะประมาณนี้เลย ซึ่งเป็น energy ที่ดีมากนะครับ